สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาแล้วครับเรายังอยู่กับนี่เลยครับกระบี่กระหายเลือดนะครับผลงานของลิ้วช่างเอียงและงานแปลของคุณน นพรัตน์นะครับคราวที่แล้วเราถึงตอนที่ว่าน่ำฮ่วมงักนั้นได้ไปหาหวยฮึงฮึงและบัณฑิตเขียวนะครับเรื่องราวเป็นไงมาติดตามเลยครับอยู่ๆหวยเถียวก็ชักมีดสั้นออกมาแทงไปที่ท้องของฮึงฮึงพอกระชากมีดออกโลหิตก็ไหลพุ่งออกจากบาดแผลแล้วร่างของฮึงฮึงก็หล่นมาตามบันไดหยุดลงแทบเท้าของน่ำฮ่วมงักเอ่ยว่านางบังอาจยั่วยุให้พวกเรานั้นแตกคอกันเราระบายโทสะแทนท่านแล้วพวกเราชาวยุทธอย่ามาขัดใจเพราะนางแพทย์สยาคนเดียวเลยน่ำฮ่วมงักรู้สึกรังเกียจคนผู้นี้เป็นอันมากเอ่ยว่าเจ้านั้นใจดำมากนางหนีตามเจ้ามาเจ้ากลับฆ่านางทำลายหลักฐานที่เป็นชายชู้ยังจะมาบอกอีกว่าทำเพื่อข้าอีกเบซิลตึงฟังอยู่นานก็เอ่ยชักชวนให้ลงมือต่อน่ำฮ่วมงักแล้วเรียกให้เหล่าสมุนด้านนอกมาล้อมน่ำฮ่วมงักเอาไว้บอกว่าพวกตน12มือปราบมังกรไม่คิดเกรงกลัวชื่อเสียงจอมปลอมของกระบี่วิญญาณหรอกห้วยเถียวทำท่าลังเลแต่เบซิลตึงยั่วยุว่าพวกเราคนเยอะกว่าชื่อเสียง1ใน7พญามานั้นเป็นเพียงแค่ลมปากแล้วสั่งให้เหล่าสมุนโจมตีใส่น่ำฮ่วมงักชายฉกรรจ์กว่า10คนเข้าล้อมทันทีน่ำฮ่วมงักสะบัดกระบี่วูบหนึ่งชายฉกรรจ์ทั้ง10ทิ้งกระบี่ลงกับพื้นแล้วพากันล้มลงพร้อมเพรียงที่ลำคอทุกคนมีรูเจาะจากกระบี่ที่คอหอยน่ำฮ่วมงักยืนอยู่ที่เดิมเอ่ยว่าเพลงกระบี่พันมือพันวิญญาณของเรานั้นมีเพียง2กระบวนท่าเท่านั้นท่าแรกคือมือกระจายเอาไว้จู่โจมศัตรูพร้อมกันแล้วมันก็จะแทงทะลุคอหอยของทุกคนส่วนท่าที่2นั้นคือพันวิญญาณดับพวกเจ้าอยากจะลองท่าไหนดีห้วยเถียวเอ่ยว่าเจ้าไม่คิดจะปล่อยพวกเราไปจริงๆใช่ไหมเบซิลตึงซัดอาวุธลับออก30เล่มนำห่วมงักแทงกระบี่ออกร้อยอาวุธลับทั้ง30เล่มของเบซิลตึงไว้ได้ทั้งหมดแล้วซัดอาวุธลับนั้นกลับไปสกัดการหลบหนีของเบซิลตึงและหวยเถียวเบซิลตึงเอ่ยว่าถ้าสู้กันก็ต้องให้พวกเราไปหยิบอาวุธมาก่อนน่ำฮ่วมงักก็เอ่ยว่าได้งั้นเราจะใช้มือเปล่าต่อสู้ก็แล้วกันได้ยินแบบนั้นสองพี่น้องก็รู้สึกถึงแววชัยชนะขึ้นมาทันทีหวยเถียวแทงฝ่ามือใส่โจมตีน่ำฮ่วมงักทั้งด้านบนและด้านล่างเบซิลตึงฟาดฝ่ามือใส่ทั้งด้านหน้า19ฝ่ามือน่ำฮ่วมงักยืนอยู่ที่เดิมหมุนตัวตั้งฝ่ามือตรงดุจคมดาบพริบตาเกิดประกายสว่างวูบขึ้นน่ำฮ่วมงักคล้ายมีพันมือรับการโจมตีกลับของสองพี่น้องเบซิลตึงเนื้อตัวเต็มไปด้วยบาดแผลคล้ายถูกของมีคมบาดทั่วร่างกายล้มลงจมกองเลือดห้วยเถียวก็ไม่ได้ดีไปกว่านั้นล้มกลิ้งลงจากบันได เหมือนที่ตนทีบฮึงฮึงตกลงมาเนื้อตัวและใบหน้าคล้ายถูกเฉือนจากคมดาบน่ำห่วมงักเอ่ยว่าพวกเจ้าเคยได้ยินวิชาหัดคมเลือดบ้างไหมเบซิลตึงคำรามว่าขบวนปราบมังกรจะไม่ละเว้นเจ้าแล้วก็โดดโจมตีใส่น่ำห่วมงักน่ำห่วมงักจี้นิ้วออกพลังสายหนึ่งคล้ายกระบองเหล็กพุ่งใส่ศีรษะของเบซิลตึงศีรษะของเบซิลตึงกลายเป็นกองเนื้อทันทีน่ำห่วมงักเอ่ยว่านี่คือวิชาดัชนีวัชิละน่ำห่วมงักหันมาทางฮวยเถียวถามว่าน้องก้าวไปแล้วพี่ห้าจะยังไงล่ะฮวยเถียวบอกว่าตนนั้นบาดเจ็บสาหัสปราศจากอาวุธถ้าน่ำห่วมงักลงมือจะนับว่าเป็นลูกผู้ชายเหรอน่ำห่วมงักตอบว่าแล้วทีฮวยเถียวฆ่าหึงหึงล่ะนอกจากจะไม่เป็นผู้ชายแล้วยังขี้ขลาดตาขาวอีกด้วยฮวยเถียวถอนหายใจเอ่ยว่างั้นจะลงมือก็ลงมือเถอะน่ำห่วมงักเอ่ยว่าคิดว่าข้าไม่กล้าเหรอยังไม่ทันจบคำฮวยเถียวก็โผกายเข้ากอดร่างของน่ำห่วมงักชักมีดสั้นปักไปที่ทรวงอกของน่ำห่วมงักน่ำห่วมงักสะบัดมือขึ้นร่างของฮวยเถียวลอยขึ้นตามแรงน่ำห่วมงักใช้มือซ้ายจับมือขวาที่ถือมีดของฮวยเถียวกดโดยแรงปลายมีดปักคืนไปที่ท้องน้อยของฮวยเถียวฮวยเถียวร้องลั่นเช่นเดียวกับฮึงหึงลูดตัวลงบนร่างของน่ำห่วมงักตึกทั้งตึกมีแต่กลิ่นคาวเลือดน่ำห่วมงักก้าวเดินออกไปเหมือนตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆเนินเจดีย์อยู่บนเทือกเขาที่เดินทางจากเมืองใต้ลี้ราว100ลี้ใช้เวลาไม่เกิน1วันก็ถึงน่ำห่วมงักขี่ม้าออกจากเมืองใต้ลี้ไปอย่างใจเย็นไม่รีบร้อนระหว่างทางถูกคนชุดดำกว่า50คนล้อมหน้าล้อมหลังดูแล้วคงเป็นคนของเนินเจดีย์ที่ตนคิดจะเดินทางไปน่ำห่วมงักถูกล้อมเป็นวง2ชั้นวงนอกมีราว40คนวงในนับได้11คนจากประสบการณ์ดูก็รู้ว่าคนวงในทั้ง11นั้นเป็นชนชั้นผู้นำของเนินเจดีย์ผู้ที่อยู่ตรงกลางเผชิญหน้ากับน่ำห่วมงักนั้นเป็นชายชราวัย60ปีที่มีท่าทางเหี้ยมหาญผู้หนึ่งคือประมุขแห่งเนินเจดีย์ฉีเอ่งเต้าเหล่าสมุนอีก10คนมีทั้งบุรุษและสตรีล้วนเป็นหัวหน้าตึกและผู้ช่วยของเนินเจดีย์ทั้งหมดอ้างว่าต้องการให้น่ำห่วมงักนั้นชดใช้ที่ไปตัดหูของสองปีศาจดำขาวแต่น่ำห่วมงักนั้นไม่รู้สึกเกรงกลัวแต่อย่างใดถึงจะไม่เคยพบตัวของพวกเนินเจดีย์แต่ดูจากบุคลิกของแต่ละคนแล้วน่ำห่วมงักเคยได้ยินชื่อเสียงมาบ้างอย่างไรเสียน่ำห่วมงักก็ไม่อยากจะหักหานโดยเร็วคิดเจรจาก่อนน่ำห่วมงักเอ่ยว่าที่พวกเนินเจดีย์มาเช่นนี้ล้วนแต่กระทำเพื่อสองปีศาจดำขาวแต่ถามสองปีศาจดำขาวหรือยังว่าไปทำอะไรมาสองปีศาจดำขาวนั้นไปอยู่ในบ้านของพัวเล่าสาให้การขัดขวางที่ตนไปทวงแม่นางเต็กที่ถูกฉุดฆ่ามาเพื่อส่งให้กับบุตรชายของฉีเองเต้าฉีเถียวหงดังนั้นคนที่ผิดก็คือฉีเถียวหงทำให้สองปีศาจดำขาวต้องเสียหูไปถ้าฉีเองเต้า คิดจะปกป้องบุตรชายก็ตามใจแต่เหล่าสมุนคนอื่นจะต้องมาตายเพราะความมักมากในกามของฉีเทียวหงดูจะไม่มีเหตุผลประมุขเนินเจดีย์หน้าแปรเปลี่ยนแต่ยังคำรามว่าน่ำห่วมงักพูดจาเหลวไหลในใจของเหล่าสมุนไม่น้อยฟังน่ำห่วมงักแยกแยะฉะนั้นก็อดคิดไม่ได้น่ำห่วมงักยังย้ำอีกว่าอย่าปกป้องคนผิดเลยพวกเราไม่ได้มีความแค้นส่วนตัวใดๆกันประมุขเนินเจดีย์รีบร้องให้ทุกคนลงมือน่ำห่วมงักหัวเราะเอ่ยว่าท่านลนลานแล้วแล้วเหล่าสมุนก็เริ่มบุกโจมตีใส่น่ำห่วมงักคนแรกก็คือหัวหน้าตึกรุ่งเรืองเตียกึ่งใช้กระบองไม้แดงยาว4เชี่ยด้ามหนึ่งฟาดใส่ทรวงอกของน่ำห่วมงักสุนัขป่าตาเดียวที่เป็นผู้ช่วยก็พุ่งตัวเลียดดินใช้ดาบพม่าเข้าจู่โจมน่ำห่วมงักหมุนตัวชักกระบี่วาลีแดงออกจากข้างเอวตัวกระบี่เหยียดตรงจอไปที่วางคิ้วของหัวหน้าตึกรุ่งเรืองหัวหน้าตึกรุ่งเรืองจะปิดป้องก็ไม่ทันได้แต่ใช้กระบองยันพื้นแล้วก็พุ่งตัวออกไปด้านข้างน่ำห่วมงักสะบัดกระบี่กลับม้วนใส่สุนัขป่าตาเดียวที่ใช้ดาบอ่อนเช่นกันสุนัขป่าตาเดียวพลิกตัวผงะหงายไปหัวไหล่ถูกกระบี่ฟันเนื้อหลุดกระเด็นออกมาชิ้นเท่าฝ่ามือหัวหน้าตึกเกลิกไกลลื่อห่วยกับเขาพยัคฆ์ที่เป็นผู้ช่วยโถมเข้าไปแยกย้ายจู่โจมซ้ายขวาหัวหน้าตึกเกือกไกลใช้อาวุธประหลาดคล้ายสามง่ามแต่อีกด้านหนึ่งนั้นเป็นดาบยาวประมาณ5เชี้ยเรียกว่าพลั่วสามง่ามเข้าพยัคฆ์นั้นใช้ดาบสันทองเป็นอาวุธทั้งสองประสานมือจู่โจมกันเป็นประกาย13สายคุมใส่ศัตรูน่ำห่วมงักลอยตัวขึ้นพร้อมกับประกายนับร้อยสายกระจายออกรอบทิศเสียงแหวกอากาศดังไม่หยุดยั้งศีรษะของเข่าพยัคฆ์ก็หลุดออกจากบ่าทันทีแต่ร่างนั้นยังวิ่งเข้าหาน่ำห่วมงักหัวหน้าตึกเกิดไกลกระโดดหลบพันละวันทั้งหัวไหล่และเท้าถูกคมกระบี่7แผลหัวหน้าตึกรุ่งเรืองถูกฟันเนื้อหลุดไปก้อนใหญ่จนถึงกระดูกสุนัขป่าตาเดียวยืนนิ่งใช้ดาบพม่าปกป้องตนไว้ไม่เคลื่อนไหวแต่ถ้าดูดีๆดวงตาของมันนั้นถูกคว้านออกไปถึงไขกระดูกสิ้นใจไปตั้งแต่แรกแล้วคนของเนินเจดีย์คนอื่นๆต่างยืนตกตะลึงพากันเงียบงันไปทั่วบริเวณการปะทะครั้งเดียวยอดฝีมือของเนินเจดีย์4คนมีทั้งบาดเจ็บและล้มตายในทันทีน่ำห่วมงักยืนหยัดอยู่ที่เดิมเยือกเย็นคล้ายไม่เคยเกิดเรื่องอะไรขึ้นประมุขเนินเจดีย์ข่มความพลุ่งพล่านเอาไว้เอ่ยว่าน่ำห่วมงักเจ้าอำมหิตมากน่ำห่วมงักยิ้มเล็กน้อยเอ่ยว่าคนประมือกันจะมาให้เมตตาอยู่ได้อย่างไรนี่คือท่าพันมือกระจายหวังว่าท่านคงได้รับทราบถึงอานุภาพของมันแล้วนะประมุขเนินเจดีย์ไม่คำนึงถึงสิ่งใดแล้วยังคิดต่อกรกับน่ำห่วมงักน่ำห่วมงักก็กล่าวเตือนให้คิดดีๆถึงหลายครั้งจนหัวหน้าตึกรุ่งเรืองที่ได้รับบาดเจ็บก็ยุยงว่าไม่ให้ยอมแพ้ ประมุขเนินเจดีชักดาบสั้นออกมาปลดโล่กลมออกมาจากกลางหลังตั้งท่าพร้อมสู้แต่หัวหน้าตึกรุ่งเรืองห้ามไว้แล้วกระซิบกระซาบแนะวางแผนกับเหล่าหัวหน้าถึงวิธีและลำดับการจู่โจมน่ำห่วมงักคล้ายค่ายกลชนิดหนึ่งน่ำห่วมงักเห็นพวกเนินเจดีปรึกษากันก็รู้ว่าคงจะมีแผนชั่วบางอย่างประมุขเนินเจดีหันมาเอ่ยว่าถ้าคืนนี้น่ำห่วมงักสามารถมีชีวิตรอดออกไปได้วันหน้าให้มาถมน้ำลายใส่หน้าได้เลยน่ำห่วมงักกลับตอบว่าถ้าวันนี้ตายกันหมดวันหน้าจะให้ตนถมน้ำลายใส่หน้าใครพลันหัวหน้าตึกรุ่งเรืองก็เร่งให้ลงมือได้แล้วประมุขเนินเจดีกระทืบเท้าลอยตัวขึ้นฟันดาบในมือออกพร้อมควงโล่กลมครอบคลุมใส่น่ำห่วมงักน่ำห่วมงักขยับตัวเล็กน้อยใช้กระบี่วาลีแดงพุ่งผ่านโล่กลมเข้าไปด้านในประมุขเนินเจดีต้านรับด้วยดาบสั้นและโล่กลมเสียงติงตังดังนับ10 ครั้งรับกระบวนท่าของน่ำห่วมงักไว้ได้ขณะที่น่ำห่วมงักจะโจมตีต่อปลายธงของทูตกวักวิญญาณก็โจมตีเข้ามาพร้อมๆกับกระบี่และดาบของสองปีศาจขาวดำรวมกับพลั่ววงเดือนของสามพี่น้องตระกูลเงี่ยมกลายเป็นว่า7ยอดฝีมือที่เหลือของเนินเจดีประสานกันโจมตีใส่น่ำห่วมงักคนเดียวน่ำห่วมงักแค่นเสียงออกสะบัดกระบี่วาลีแดงใช้ออกด้วยกระบวนท่าพันมือกระจายลำแสงเปล่งประกายพุ่งออกรอบทิศของน่ำห่วมงักเสียงอาวุธเสียงคนล่ำร้องตวาดกันละงมพวกวงเดือนทั้งสามของสามพี่น้องตระกูลเงี่ยมล้วนหักสะบั้นพวกมันยกมือกุมคอหอยหงายล่างล้มลงอย่างพร้อมเพรียงละอองโลหิตฟุ้งปะปนกับโลหิตที่พุ่งออกจากคอหอยของสองปีศาจดำขาวธงของทูตกวักวิญญาณก็ถูกฟันขาดไปครึ่งหนึ่งทูตกวักวิญญาณหมุนคว้างเสียหลักไปหลายวาจะมีดาบสั้นของประมุขเนินเจดีย์ที่ปักอยู่บนหัวไหล่ของน่ำห่วมงักแต่โล่กลมกับกลิ้งหล่นอยู่บนพื้นข้างๆมือซ้ายของประมุขเนินเจดีย์การต่อสู้จบลงอย่างรวดเร็วพลันมีร่างของหัวหน้าตึกเกลิกไกลและหัวหน้าตึกรุ่งเรืองใช้พลั่วสามงาบและกระบองไม้แดงกวาดจู่โจมใส่น่ำห่วมงักที่ได้รับบาดเจ็บน่ำห่วมงักหน้าซีดขาวบังคับกระบี่วาลีแดงในมือเหยียดตรงแทงออกเป็นสายสองสายใส่หัวหน้าตึกทั้งสองหัวหน้าตึกเกลิกไกลลื่อห่วยต้องหวีดร้องหงายหลังไปด้านหลังถูกกระบี่วาลีแดงฟันผมหลุดไปกระจุกหนึ่งหัวหน้าตึกรุ่งเรืองไม่หลบยังคงโถมหาน่ำห่วมงักถูกกระบี่แทงทะลุอกแต่กระบองไม้แดงของมันยังฟาดถูกน่ำห่วมงักหัวหน้าตึกรุ่งเรืองยังคงกัดฟันลุกขึ้นลากไม้พองคิดจะโจมตีใส่น่ำห่วมงักอีกครั้งน่ำห่วมงักยังมีดาบสั้นปักอยู่บนหัวไหล่บริเวณชายโครงที่ถูกกระบองก็มีอาการเจ็บปวดไม่น้อยเอ่ยว่าเจ้าคิดตายจริงๆเหรอหัวหน้าตึกรุ่งเรืองแววตาแตกซ่านตวัดไม้พลองฟาดใส่ศีรษะของน่ำห่วมงักน่ำห่วมงักไม่เคลื่อนไหว รอให้วัวถึงกลางคันค่อยสวนกระบี่แทงทะลุคอหอยแล้วผลักร่างของหัวหน้าตึกรุ่งเรืองกระเด็นไปหลายก้าวนอนสงบนิ่งอยู่บนพื้นหัวหน้าตึกเกริกไกรฉวยโอกาสใช้พลั่วสามง่ามปักใส่ชายโครงของน่ำฮ่วมงักน่ำฮ่วมงักไม่หันมามองใช้กระบี่วาลีแดงแทงย้อนกลับฟันนิ้วมือของนางขาดกระเด็นทั้ง5นิ้วมือดี11คนของเนินเจดีนอกจากทูตกวักวิญญาณที่ไม่ได้รับบาดเจ็บแล้วคนอื่นๆล้วนบาดเจ็บสาหัสหรือไม่ก็ล้มตายไปหมดแล้วบริวาร2คนประคองประมุขเนินเจดีขึ้นข้อมือซ้ายด้วนกุดโลหิตสีแดงไหลออกมาจนมองเห็นกระดูกสีขาวภายในแผดร้องว่าอย่าปล่อยมันหนีไปได้หัวหน้าตึกเกริกไกรร้องว่าทูตกวักวิญญาณเหลือเจ้าเพียงคนเดียวแล้วที่จะจัดการมันได้ทูตกวักวิญญาณสะบัดธงที่เหลือเพียงครึ่งเดียวลงมือใส่ทันทีน่ำฮ่วมงักแทบจะไร้เรี่ยวแรงไม่สามารถโลดแล่นให้เสียกำลังได้จึงรอคอยจนทูตกวักวิญญาณนั้นเข้ามาใกล้ในรัศมีกระบี่จึงค่อยปัดป้องธงของทูตกวักวิญญาณทูตกวักวิญญาณนั้นรู้ตัวดีว่าฝีมือตนนั้นว่ายังอ่อนด้อยกว่าน่ำฮ่วมงักจึงไม่กล้าบุกเข้าไปใกล้มากจึงร้องให้เหล่าบริวารนั้นเข้าลุมน่ำฮ่วมงักแทนน่ำฮ่วมงักนั้นยังยืนปักหลักใช้เพลงกระบี่กระบวนท่าพันมือกระจายสังหารบริวารที่บุกเข้ามาละลอกแรกได้ถึง10กว่าคนทูตกวักวิญญาณฉวยโอกาสจู่โจมซ้ำน่ำฮ่วมงักกำด้ามกระบี่วาลีแดงด้วยสองมือฟาดฟันธงขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแต่คันธงกลับปักใส่กลางหลังของน่ำฮ่วมงักน่ำฮ่วมงักนั้นโน้มกายลงชักคันธงออกจากกลางหลังกวาดกระบี่วาลีแดงเลียดพื้นฟันเท้าของทูตกวักวิญญาณขาดออกทั้งสองข้างร่างของทูตกวักวิญญาณทรุดตัวลงยังไม่ทันจะถึงพื้นก็ถูกกระแสกระบี่ของน่ำฮ่วมงักฟันล่างขาดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยกระจัดกระจายไปทั่วเหล่าบริวารเห็นสภาพดังนั้นก็ไม่มีใครกล้าที่จะเข้ามาใกล้อีกน่ำฮ่วมงักสอดกระบี่คืนฝักแล้วค่อยๆเดินขึ้นม้าควบจากไปครับเหล่าซือขอเล่ากระบี่กระหายเลือดในตอนนี้ต้องหยุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นอันว่าน่ำฮ่วมงักที่เก่งกาจนั้นต่อสู้จนได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ก็ยังสามารถนำร่างเดินทางต่อไปได้การเดินทางของน่ำฮ่วมงักจะเป็นยังไงต่อไปมาติดตามเหล่าซือขอเล่ากระบี่กระหายเลือดได้ใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกัน แล้วก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆ ก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับ ฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกัน ขอบคุณครับ